ในเมื่อสื่อบางเจ้าของบ้านเราเนี่ยชอบนำเสนอให้เกมเป็นภัยของสังคม เป็นต้นเหตุของการก่ออาชญากรรม งั้นผมขอโหนกระแสเกี่ยวกับเกมบ้างสิครับ แต่ผมไม่ได้จะซ้ำเติมเกมหรอกนะครับ แต่ผมเนี่ยจะรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวกับใครหลายคนที่ถูกเกมช่วยชีวิตมานำเสนอครับ ว่าเกมเนี่ยมันก็มีมุมดีๆ เลือกมานำเสนอกันบ้างก็ได้ ขอโทษขอโทษครับ ฟิลหลุดไปหน่อย ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยครับ จริงๆ แล้ว Final Fantasy ก็เป็นตระกูลเกมที่มีการนำเสนอเนื้อเรื่องได้ยอดเยี่ยมต่างกันไปในแต่ละภาคอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ดูเหมือนว่าในเกมภาคที่ เก้า เนี่ยได้ช่วยชีวิตเด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ทันเวลาก่อนที่เขาจะคิดจบชีวิตตัวเอง เรื่องราวนี้เนี่ยถูกบอกเล่าผ่านวิดีโอคลิปที่มีชื่อว่า Inside Final Fantasy เก้า บน Channel YouTube Official จากทาง Square Enix นะครับ โดยผู้บอกเล่าคือคุณโคโมโตะโนบุอากิ Event Planner ของเกม Final Fantasy เก้า ครับเขาได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ตัวเกมวางจำหน่ายเนี่ยก็มีจดหมายจากแฟนเกมจำนวนมากส่งมาหาพวกเขาที่มีเนื้อหาทั้งชื่นชมตัวเกม หรือนำเสนอพล็อตเรื่องที่น่าสนใจเผื่อทีมงานจะเอาไปใช้ในเกมภาคถัดๆไปใช่ไหมครับ แต่กลับมีฉบับหนึ่งที่มีเนื้อหาข้างในแตกต่างออกไป ซึ่งถูกส่งมาจากเด็กหนุ่มวัยมัธยมกลางคนหนึ่งที่เขากล่าวขอบคุณเกมในภาคนี้ที่มันทำให้เขาล้มเลิกความคิดที่จะจบชีวิตของตัวเองลงเนื้อความในจดหมายเนี่ยเขาได้อธิบายถึงความรู้สึกที่มีต่อตัวละครเอกของเกมไม่ว่าจะเป็นซีดาน วีวีหรือแม้แต่ตัวละครอื่นๆที่เลือกจะปฏิเสธชะตาชีวิตที่ถูกกำหนดไว้และขีดเขียนมันขึ้นมาใหม่ด้วยหัวใจของตัวเอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกมมันได้ทำให้เขาค่อยๆได้สติกลับคืนมาและในท้ายที่สุดเขาเลือกที่จะหยุดคิดสั้นและดำเนินชีวิตต่อไปด้วยทัศนคติที่ดีขึ้นเมื่อคุณโนบุอากิได้อ่านจดหมายฉบับนี้จนจบนะครับเขาถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความปิติยินดีเพราะผลงานที่พวกเขาบรรจงสร้างมันขึ้นมาสามารถแตะไปยังหัวใจของผู้เล่นและเป็นประกายไฟที่เรียกสติให้ใครสักคนออกจากภวังค์แห่งความมืดมิดได้ในจิตใจ เรื่องราวถัดมาอันนี้นานหน่อยนะครับเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในราวๆปี สองพันเจ็ด เกี่ยวกับนายฮันส์ จอร์เกน ออลเซนที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขามีอายุเพียง สิบสอง ปีแต่สามารถช่วยชีวิตน้องสาวของเขาในวัยไล่เลี่ยกันที่ สิบ ขวบไว้ได้ด้วยการเลียนแบบการกระทำบางอย่างจากในเกม World of Warcraft เรื่องของเรื่องในอดีตกาลนะครับทั้งคู่ได้พยายามเดินลัดเข้าไปในป่าในละแวกหมู่บ้านที่ชื่อว่าเล็กซ์วีกาในประเทศนอร์เวย์ครับเพื่อเดินทางไปโรงเรียนเพราะเส้นทางเนี้ยมันลัดกว่าเส้นทางปกติแต่ในระหว่างที่ทั้งสองพี่น้องกำลังเดินทางใช่ไหมครับก็ได้เจอเข้ากับกวางมูสขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้า ไอ้กวางมูสเนี่ยอาจจะดูเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษมีภัยก็จริง แต่ด้วยขนาดตัวของมัน และนิสัยธรรมชาติที่ไม่กลัวมนุษย์ หากเราไปแสดงพฤติกรรมที่เป็นภัย มันก็พร้อมที่จะพุ่งชนด้วยเขาขนาดใหญ่ของมัน และอาจจะถึงแก่ชีวิตเลยครับ กลับมาที่เรื่องราวของสองพี่น้องกันต่อนะ ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้พยายามจะทำอันตรายใส่กวางมูสทั้งนั้นเลยครับ แต่อาจจะเพราะท่าทีของทั้งคู่ที่แสดงออกด้วยความหวาดกลัว และกวางมูสก็ดูจะไม่เข้าใจภาษากายของมนุษย์ มันเลยคิดว่าเป็นภัยครับ และได้พุ่งเข้าใส่ทั้งคู่จนหนีกันไปคนละทิศคนละทาง แต่ด้วยความที่ฮานส์ต้องการจะปกป้องน้องสาวใช่ไหมครับฮานส์เนี่ยเลยตะโกนสุดเสียง ซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าในวินาทีนั้นอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ลองทำตาม skill ในเกม World of Warcraft ที่ชื่อว่า Taunt หรือการดึงดูดศัตรูให้หันมาสนใจเขา ซึ่งกลับมาในการกระทำชีวิตจริงเนี่ยมันก็สำเร็จครับ กวางมูสตัวนั้นพุ่งเป้ามาที่เขาแทน และได้วิ่งชนจนฮานส์เนี่ยตกเขาไป แต่ก็โชคดีนะครับที่กระเป๋านักเรียนของเขาเนี่ยรับแรงกระแทกเอาไว้ได้ การตกของเขาเลยไม่ได้ทำให้ฮานส์ถึงแก่ชีวิต แต่มันก็ทำให้เขานอนอยู่กลางกองหิมะ ซึ่งฮานส์ก็ได้ลอกเลียน skill ในเกม World of Warcraft อีกครั้งกับ skill ที่มีชื่อว่า Feign Death หรือการแกล้งตายครับ ซึ่งฮานเนี่ยต้องนอนนิ่ง ๆ อย่างนั้น สามสิบ วินาที และบอกเลยว่า สามสิบ วินาทีณตอนนั้นเนี่ยเป็น สามสิบ วินาทีที่ยาวนานที่สุดกับการมีชีวิตอยู่ของเด็กคนหนึ่ง แต่แล้วในที่สุดครับ กวางมูสก็ไม่ได้สนใจเขาและเดินจากไป จนในที่สุดฮานส์ก็กลับไปหาน้องสาวของเขาที่รออยู่อย่างปลอดภัยได้สำเร็จ ในปี สองพันเจ็ด ฮานส์อาจจะได้รับคำชมเชยในรูปแบบข่าวใช่ไหมครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย จี ทู เอ แพลตฟอร์มขายเกมในรูปแบบดิจิตอลเนี่ยได้มอบรางวัลให้เขาในสาขา Game Champions Award รางวัลอันทรงเกียรติที่มอบให้กับบุคคลที่เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ต่างๆในชีวิตมาได้ด้วยเกม สำหรับใครหลายๆคนเกมอาจจะเป็นประตูแห่งการหลบหนีจากโลกแห่งความเป็นจริงได้พักผ่อนได้ปลดปล่อยได้สนุกสนาน แต่กับชายที่ชื่อว่าไรอันฮาร์ตสื่อบันเทิงที่เรียกว่าเกมได้ปลดสถานะคนไร้บ้านให้กับเขานะครับ ไรอันฮาร์ตเป็นชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในลอนดอนครับโดยจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการเกมนั้นต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ตอนไรอันวัย สิบ ขวบ ซึ่งคุณภาพชีวิตจัดว่าอยู่ในฐานะกลางๆนี่แหละครับ แต่วันหนึ่งเนี่ยแม่ของไรอันแกมีธุระแบบเร่งด่วนที่ต้องปลีกตัวออกจากไรอันครับ เธอเลยเลือกที่จะพาไรอันไปร้านเกมอาร์เคด ทีนี้ด้วยความที่เธอไม่ประสีประสาเรื่องเกมใช่ไหมครับ เธอก็สุ่มเลือกตู้เกมที่จะให้ไรอันจมอยู่กับเครื่องนั้นนานพอที่เธอจะกลับมารับได้ ซึ่งก็บังเอิญว่าเกมนั้นคือ Golden Axe เกมตะลุยด่านที่เดินหน้าสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตาย ซึ่งสำหรับไรอันเนี่ยมันคือการเปิดโลกของเกมเลยทีเดียว ในไม่กี่ปีต่อมาไรอันฮาร์ตก็ได้ขยับไปหาความสนุกใหม่ในเกมแนวต่อสู้ แต่มาใน way ที่จริงจังมากขึ้นครับ จนไรอันได้ลองลงแข่งทัวร์นาเมนต์เกมต่อสู้ต่างๆ ทั้ง Street Fighter ทู Turbo The King of Fighters เก้าสิบหก และอีกมากมายจนได้แชมป์มาครองหลายรายการ พร้อมกับเงินรางวัลที่อาจจะไม่ได้มากมายถึงขั้นเลี้ยงดูครอบครัวได้ แต่เอาเป็นว่าก็มากพอที่จะทำให้ไรอันไม่ต้องหยิบยืมเงินจากครอบครัวที่สถานะทางการเงินในตอนนั้น ดิ่งลงสู่จุดตกต่ำที่สุดในชีวิต และซ้ำร้ายกว่านั้นบ้านหลังที่เขาเช่าอาศัยอยู่กลับถูกเจ้าของบ้านยึดกลับคืนไป จนส่งผลให้เขาและครอบครัวต้องกลายเป็นคนไร้บ้านณเวลานั้น ไรอันและครอบครัวเนี่ยใช้ชีวิตอย่างอดมื้อกินมื้อ และในแง่ของสภาพจิตใจ ในหัวใจของไรอันถูกรายล้อมไปด้วยความคิดแง่ลบ แต่สิ่งเดียวที่พยุงความรู้สึกของเขาไม่ให้ดิ่งลงไปมากกว่านี้ มีเพียงการเล่นเกมอาร์เคดที่เขาสนุกและรักมันมาโดยตลอด ซึ่งในวิกฤตย่อมมีโอกาสถูกไหมครับ เพราะในช่วงเวลานั้นไรอันได้ถูกเชิญไปยังการแข่งขันระดับโลกของเกม Tekken สาม ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่จัดขึ้นโดย Bandai Namco ผู้สร้างเกมนี้ขึ้นมาครับ ไรอันจึงเลือกที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อเข้าร่วมรายการนี้ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาในตอนนั้นไร้ซึ่งที่ซุกหัวนอน หรือว่าง่ายๆ คืออยู่ในสถานะคนไร้บ้าน แต่ไรอันก็ทำสำเร็จครับ คว้าแชมป์กลับมาได้ในที่สุด และนับจากวินาทีนั้น ชีวิตของไรอันก็ได้เปลี่ยนไป สื่อหลากหลายสำนักได้เรียกตัวไปสัมภาษณ์ สปอนเซอร์หรือ e-sport ต่างเข้ามาเชิญชวนให้เขาร่วมสังกัด โดยล้วนแล้วแต่เป็นช่องทางรับรายได้ทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งไรอันเนี่ยยังคงใช้ความสามารถจากการฝึกฝนที่หนักหน่วงสม่ำเสมอ เดินสายกวาดรางวัลจากทัวร์นาเมนต์มากมายนับไม่ถ้วน แชมป์บ้าง รองบ้าง แต่ก็อยู่ในลำดับนี้ไม่น้อยไปกว่านั้นนะครับ ปัจจุบันไรอันฮาร์ทที่มีอายุ สี่สิบสี่ ปี ยังคงมีความสนใจในเกมแนว fighting ครับ ไรอันได้เปิดช่องทางโซเชียลต่างๆ คอย live stream ให้ความรู้ด้านเทคนิคต่างๆ ของเกมแนว fighting ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเอง ซึ่งไรอันฮาร์ทก็นับว่าเป็นบุคคลสำคัญแห่งวงการ e-sport สายเกมแนว fighting ท่านหนึ่งในปัจจุบันนี้เลยครับ
Es la gente que trae los juegos a la vida. Bien, vale. Creo que todos nos merecemos un aplauso.
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองฮิวโก รัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี สองพันสิบสาม กับหนูน้อยวัย สิบ ปี ณ ตอนนั้นนะครับ ที่มีชื่อว่ากริฟฟิน แซนเดอร์ส ที่น้องชายวัย สี่ ปี นั่งรถมากับดาลีนเนสเตอร์ คุณย่าทวดวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ทั้ง สาม คนเนี่ยกำลังจะขับรถเดินทางกลับบ้าน ซึ่งระหว่างที่ย่าทวดกำลังขับรถกลับนั้น เธอได้เกิดอาการโรคหัวใจกำเริบและหมดสติไป โดยที่หนูน้อยทั้งสองคนนั่งอยู่ข้างๆที่เบาะด้านหน้าข้างคนขับในช่วงวินาทีนั้นรถยนต์กำลังวิ่งด้วยความเร็ว หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ท่ามกลางถนนที่การจราจรคับคั่งพอสมควร หนูน้อยกริฟฟินพยายามที่จะปลุกย่าทวดของเขา แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ และเมื่อมองไปข้างหน้าเนี่ยรถยนต์ของพวกเขากำลังพุ่งเข้าชนกับคันอื่นๆ กริฟฟินตัดสินใจเข้าควบคุมพวงมาลัยรถยนต์แทนย่าทวดของเขาในทันที และนึกถึงตอนที่ตัวเองบังคับรถในเกม Mario Kart ว่าต้องขับรถไปที่ไหนสักแห่งเพื่อให้รถหยุดให้ได้ ซึ่งเขาก็หันไปเห็นบ่อโคลนที่คูน้ำข้างทาง จึงเลี้ยวรถลงไปในคูน้ำเพื่อให้รถหยุดเหมือนกับในเกม Mario Kart ที่รถจะช้าลงเมื่อวิ่งลงโคลนข้างเส้นทาง และเขาก็ได้ทำสำเร็จ สามารถหยุดรถยนต์ช่วยชีวิตคนในรถได้ถึง สาม คน พ่อแม่และตำรวจต่างยกย่องกับการตัดสินใจของกริฟฟินที่ขับรถลงคูน้ำที่มีโคลน เพราะโคลนเนี่ยช่วยชะลอรถไว้ได้ และเมื่อบวกด้วยฝีมือการควบคุมพวงมาลัยของกริฟฟินก็ทำให้รถเนี่ยไม่พลิกคว่ำในคูน้ำด้วยครับ ซึ่งกริฟฟินกล่าวว่าเขาชอบเล่น Mario Kart และเคยไปขับคาร์ทของจริงเลยมีประสบการณ์ครับ ซึ่งกับกรณีนี้ Mario Kart ทำให้เขาและครอบครัวรอดตายมาได้ครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับ ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าตัวผมเองเข้าข้างเกมแบบหัวชนฝาเพียงเพราะเป็นเกมเมอร์ เป็นคนชอบเล่นเกมนะครับ แต่แค่ไม่เห็นด้วยกับการที่สื่อในบ้านเราเนี่ยสนแต่จะพาดหัวให้เกิดความเกลียดชัง ไม่ได้สนรายละเอียดเชิงลึกเลยสักนิดว่าต้นเหตุจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร หวังแต่จะสร้างกระแสเพียงชั่วคราว ที่อาจจะเป็นการทำร้ายสิ่งสิ่งนั้นตลอดไป พูดไปก็มีแต่จะหงุดหงิด เอาเป็นว่าผมจบวิดีโอนี้แค่นี้ดีกว่า ใครชอบวิดีโอแบบนี้เป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆนะครับ จะกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กดกระดิ่ง ทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำ แค่นี้ก็ทำให้ผมมีแรงในการผลิตวิดีโอต่อๆไปแล้วครับ